สวัสดีครับพี่น้องช่องฮาร์ทบีทลำเพลิน OFFICIAL ครับ หลังจากไปพาไปซื้อแนวกินมามาหันมาถามข่าวถามข่าวอาการ มาหนาก่อน
เออน้องใส่เบิดเลย
ยังไม่ถามอาการน้องเลย
แต่มีคนมาหลอกขวบ
อืมดอก
นี่ค่ะ
กินให้มันเบิดจั่งใดก็ต้องเบิด
แซ่บบ่
กินเบิดหั้นก็เซาเท่านั้นล่ะ
อาการเป็นไงบ้างตอนนี้
พี่น้องว่าอยากฟังอยากอยากอยากฟังเสียงหัว รอฟังเสียงหัว เอาพากันมาแต่ไสเอาไปราคาร้านใดเอาใกล้บ่เอา อันนี้พากันยืมมอไซค์ไว้พู้นได้ปิ้งไก่มาซุยเพราะเธอได้หยังกิน
ตอนแรกก็เกือบไปนู่นล่ะ ใส่อะ มันมีหยังขายมีแต่น้ำก็นี่เขาเลยสิกลับมาซักผ้าตลาดค้าร้านใหญ่มันบ่มีของกินแบบนี้
อาการเป็นไงบ้างลูก ตอนนี้
ดีขึ้น
เอาอัปเดตอาการให้ให้เพิ่นฟัง
โอ้
อัปเดต
แหน่ลูก
อิ่มแล้ว
อาการ
งาน
อัปเดตอาการคืออิ่ม
กินหลายมันวิน
กินหลายๆไปกินยา
โอ้ย กินหลายวินพะนะ
กินยาพี่แล้วบ่อาหายนะ
สวัสดีครับผม
กินแล้ว
เลิศบ่รับดี
แทนที่สิกินนั่นคันมันเบิดเหลือน้อยเดียวนึงแหมลูก
มันวิน
วิน
อือ
ยิ้มออกแล้วล่ะพี่น้อง
สิมายิ้มหวานจ้ะ
ยิ้มออกแล้วล่ะ
เจอยาฮาร์ทบีทไงเม็ดเท่ากำปั้นเนี่ย
ส่วงเซาอยู่ล่ะ
เออ
เม็ดบักใหญ่เกินได้บ่บุยำเอาบ่
โอ้เม็ดยาบำรุงยังใหญ่กว่านี้ กินแต่ละเทื่อแบบ
ไปเบิ่งเม็ดยาอายก่อน
นั่นเม็ดยาหรือฝาขวด
อันนี้ซื้อมาฝากบ่
หือ
ซื้อมาฝากบ่
บ่อันของยายไก่ของเราอยู่พู้น
มีแต่นมแต่น้ำดอกก็ดีซื้อมา
ของเรา
มันจะแตกยังหนัก
เออมีแต่นมแต่น้ำกินแหมนั่นกินส้ม
มีสิไก่กูดา
กินส้มมันแหม
ฮะ
ส้มแหม
สมเอียง
ปิ้งส้มถ้ากินปิ้งส้มมันสิกินปิ้งไก่ปิ้งไก่ถ้าเกิดกินครึ่งคนละครึ่งพอกินผู้เดียวจะได้ก็บ่เบิด
อืม ยี่ตอกินแล้วบ่
ตอนกินโจ๊กค่ะ
ตัวไปกินโจ๊กกินโลดแบ่งกันคนละครึ่งเขาก็สี่ห่อพู้นกินลงไป
โจ๊กกับไปท่านสองถุงสุดท้ายค่ะเนี่ย
แม่นท้องถุงใส่พอดีกินแล้วก็นี่สิกินพอได้กินยาซื่อๆพอกินวิตามิน
ยาคอยกินมือค่อยกินมือสามขาบก็กินมือละขาบพ่อ
แต่ว่ายาอั่น
ไปหาหมอฮอดเดชพุ่นเด้อค่ะ
อันนี้ดีอีหลีเดะ
ตายไหน
วิตามินตัวนี้เฮ็ดน้ำหนักขึ้นอีหลีแต่กี้เคยเคยกินคือกัน
เจริญอาหารบ่
แม่นหกเจ็ดโล
ขึ้นบ่
ดึก ขึ้น
คอยอยากขึ้นให้มันฮอดเจ็ดสิบตอนนี้คอยหกสิบหกแล้ว
อีหลีสิบอกให้เลย
เป็นหยังคืออยาก
ดึกปานใดเธอก็สิหิวเอฟ
หือ
เป็นหยังคืออยากน้ำหนัก
มันจอยโพด
เอาน้ำข่อยเนี่ยข่อยเจ็ด
แม่น
อืมมันจอย
สิบแปด
อันนี้ก็โพดเกินยานเพราะว่าดึกปานใดเธอก็สิคุมหิว
เอาไปใส่แขนนี่มาน่ะ
แต่ว่า
หิวเสียได้หิว
แต่มันจะทรมานที่ว่าเราบ่มีหยังกินกันเนาะไปก่อนบ่
แม่นคันเราบ่อยากกินเราสิทรมานอีหลี
เอาล่ะ
แต่ว่ามันได้ผลจริงๆ
แต่เนี่ยกินหลายๆ
เจ็ดแปดกิโลนี่ขึ้น
ปวดหัวบ่
ข้าวมันมีแห้งอีหลีได้กินแล้ว
เลย แม่น
ปวดนิดนึง
อันนี้ถ้าสิบอกให้กินตินี่กิน
ตอนนี้มันบ่อยากหิวบ่อยากกินดอก
ให้เบิดนี่ กินข้าวเบิดแล้วเรียบร้อยก็กินยา ยาอยู่ไสยาในรถติ
เนี่ย อันนี้ผสมด้วยเนี่ย
ผสม
เค็มเค็ม
เอา กินไก่ไหมที่เมืองไก่ดู
บอกมากินกันนี่พอดีอยู่แต่มากินก็เพื่อนน่ะ
เค็มเด้น้ำพริก
มันมาตัวว่าปลาสมเลย
แกแม่มันบ่แม่นผสม
ส้มหมู
เป็น ส้มหมูอันนี้ซื่อๆช่วยพอประทังชีวิต
โอ้ ก็เลยมากินถามกินเต้เป็นโอ้หิวก็ให้โอ้ยยังกินครับ
อยู่ชีวิตบ่รู้เมียลงแล้วแม่
เจอปะปะ
ก็แน่นอน
มันจับไปย่างไปหลานขามันข่อยย่างไปปูนร้านก๋วยเตี๋ยวอะ
แม่นละ
แม่เขาบอกว่า
มันได้เดือด
บ่มีร้านบ่มีเออบ่มีร้านขายร้านขายต้องไปฟังปุ่นมันข่อยย่างกลับอีก
อืม
บ่ทับอีกนิดเดียวก็ร้านค้าเด้
แม่นร้านเดียวกัน แต่ว่าไปอีกหน่อยหนึ่งก็เป็นร้านค้าแล้วกันซีน
ร้านค้าสามร้านเรียงกัน
แล้วกันซีนซื่อๆ
แล้วกันซีน
ไปอีกหน่อยเดียวก็เป็นร้านค้านี่ก็ซื้อมาแต่ร้าน
โทษถามบ่กินก๋วยเตี๋ยวลาว
ร้านต่อร้านก๋วยเตี๋ยวแม่นบ่ก๋วยเตี๋ยวอยู่ฝั่งทางนี้แม่นบ่
เออ
ไปถามเลาแล้วเลาว่ามันอยู่หม้อเลาบ่ทันได้นัวเลาเลยมาขายให้
มันสิมีร้านมันสิมีร้านฟังแล้วกันกับก๋วยเตี๋ยวอีก
ถ้ามันข่อยย่างกลับมาหนามาต่ออีกก็มีเจพี่ปอบเนาะ
อืม
เราต้องได้กินส้มตำ
อืม
ฮะ
ไปฮอดอะตำบักหุ่ง
บอยไปหาหมอ
จุ๊บๆเลย ไปหาหมอ ไปฮอดไปหาหมอบ่ไปฉีดยาซะก่อน
ไปหาหมอ
ฉีดยาเข็มเดียวปึ๊ดเลย
ฉีดยาให้มันได้ส่วงไปเลยลูกซั้นมันบ่เซาขาด
ถ้าสมมุติว่าถ้าสมมุติว่าฉีดยามื้อนี้ถ้าบ่ดีขึ้นนอนพักเต็มที่แล้วอีกมื้อหนึ่งมื้ออื่นส่วงแท้
เชื่อกูนี่ เซาเออ
เชื่ออ้ายนี่
ไปฮอดนี่ปลุกกูเลยเด้อพาไปหาหมอ
โอ้มื้อนั้น
อ้ายฉีดยามาเหมือนเสียงอ้ายกลับมาเลย
อืม
ฉีดยาอิหยังอะ
ขยายกล่องเสียงร้องเพลงได้เลย
เอาไปล่าดู
อะไรอ่ะ
นกร้องยามเช้า อืม
เอาดู
นกนกหัวขวัญบอก
กาเอ้ยกาเว้า
บ่
หืม
วอน
ลวงตาเฒ่าดู
ตาย ไปเฮ็ดไปเฮ็ดปากมาหมด
ลวงตาเฒ่า
ไปลักไฟฉลองแต่เฮิงใด
ตายหมด
ฮะ
ไปลักไฟฉลองแต่เฮิงใด
ที่ลองมื้อนี้บ่แม่นบ่ที่ของพอพรพิรดีแม่นบ่
บอกแล้วว่ามัน
เมื่อคืนนี่ฝันเห็นงูใหญ่แหมงูใหญ่แบบไล่เล่นบ่หนี
พ่อใหญ่โดมแหมเลาปูสาดนอนอยู่ข้างรถฝั่งนั้นแหมข้อยละย้านงูย้านหยังขึ้นมา
นี่นอนอยู่นี่ จนได้ฝัน
มันประหยัดอหย่างเรามันยังประหยัด
ข้อยย้านแทนเลาย้านมาคาบเลา
บอกพวกเราประหยัดทั้งเขาเขาประหยัดเขาประหยัดทั้งเขา
เออ
บ่ย้านมาคาบข้อยสิขับรถให้มื้ออื่น
เอาช่วยเดี๋ยวได้เอาขึ้นไปช่วยขึ้นเทิงรถ
เอาครบแปดนาทีแล้วบอก
บ่
น่ะเห็นบอกกำลังกินเป็นหมู่กันที่ล่ะ
ของเจ้าของสิบห้าล่ะค่ะ สิมาแปดนาทีหยัง
เออ
สิบห้าจั่งใดมันทันได้ฮอดยี่สิบเอ็ดแหม
ถ่ายแต่ข้อยอาบน้ำมันได้แล้วพู้น อ้อ
เออ
หรือว่าเฮ็ดเป็นสิบคลิปบ่
แม่น
มันนี่มันขึ้นอย่างยางมาเบิ่งเห็นแต่นอนกูทานแบบมันกินยาแล้วบอกกินแล้ว
อืม
นอนคนตรงลง
ห่วยบ่แม่นเช็ดตู
เออกับเพื่อนพี่ตัวไงกับแบบเฮ็ดตัวไงบ่
หกเทื่อแม่นบ่ ไอ้แบมไอ้
แบบก็เสียให้สู้ใจก็เสียให้แบบเสียสู้ใจเสีย
หน้ากูเป็นหน้ากองกันเออสามแมง
นอนกุดจงง่องทีละตนสาดคือหยังนี่มื้อคืนนี่ย่างมันอยู่ใกล้ๆกันเลยย่างเที่ยวย่างมาว่าซั่น
ไอ้ตึ้ง ไอ้ตึ้งมันนอนกวนกูโห
ลงมาจากใดก็ลงมาส่องเบิ่งลงมาจากใดก็ลงมาส่องเบิ่ง
ข้อยนอนก็
บอกว่าอย่างมันเป็นไข่ที่ต้องเขาก็อีบีตะกี้
บ่ได้
อืม ยิ้มได้แล้วล่ะช่วงเช้าล่ะ
ช่วงแล้วช่วงขึ้นแล้วมันบอกอัพอีกแล้วยาเนี่ย
กินแล้ว
ไปหาหมออีกคนก็ฉีดยาเข็มหนึงก็ให้ยามากินกิบปุดหมายถึงคนน่ะปุดปุด
ไปล้าง
เห็นบ่
อืม
เรารู้สึกแบบ
ถ้วยมือสองบ่เดี๋ยวนี้
มือสามคนเดียว
มือสาม
ยังไม่จับ
ถ้วยบ่มีถ้วย นี่เด้ไอ้ไก่ก็คือบ่เอาแก้วนี่แก้วน้ำนี่แก้วน้ำชูใจนี่
มือไปหอยอยู่ซักผ้าเก็บซักมาเดี๋ยวเอาเสือข้อต่อถึงลงล่างเด้อมันบ่
โดย
กูก็แยกไปกูจะไปซักสลันนั่งไอ้สามีอีกอะอันที่กูแยกไปบ่ต้องเอาไปใส่เนาะภาษาตรงสนิทก็อยาก เอามากิน
มาหยอกบ่เมื่อคืน
เดี๋ยวมาล้างอีกแล้วน่ะล้างซะอีกบ่ล้างซะอีกบ่
อันนี้นี่มือหนึ่ง อันนี้มือสองอันนั้นมือสามเลือกเอา
ให้กูกรอกแค่ปากเข้าไป
มันตักยากมีน่ะรับสมมุติถ่ายกิน
ไปไม่เป็นไม่ระบอกคุณนึงนอนนี่นะออกจากบ่ายโมงเลยเนาะบ่ไกลอะ
แม่น
ไปหอดถึงที่มีหมองนอนบ่
บ่บ่ต้องบ่ายโมงดอกคือบ่ายสามไปเลย ไปฮอดพุ่นก็ไปซ้อมอยู่พู้นเลย
อ๋อตั้งแต่บ่ายสามครึ่งอะไปไม่เก่งไม่ขึ้นกับบ่ายเดี๋ยวพอ
บ่ได้ซ้อมดอกค่ะบ่ายสามน่ะห้าโมงแลงค่ะ
แม่น
ถามว่าคู่ที่มาหอดจะโมง
บ่ายสามบ่มีอยู่
บ่ห้าก็หกโมงแลง
ถ้าสอบแล้วก็ขาเก้าทุกกับวีนเลยว่าง่ายหรอกมันไม่ค่อยแก้กันเองหรอกพูดถึงว่าต้องพึ่งสู้เลยมันบ่ได้ว่าเลย
ถ้าไม่จ้างก็บ่ทันดอก
แต่ว่าเด็กให้โอกาสเล็กหน่อย
ค่าเก่าคือเก่า
มันจะไม่ได้เหนื่อยแกด้วยเดินทางไกลบ่เมื่อยห้าของห้าบริบ่เป็นข้าวเดียวจุ่มสองแปด
อาบค่ะสิบคลิปค่ะมื้อคืนได้จักคลิป
ย่างตัวไปตัวมาไปเลย
ได้ซาวคลิปบ่
ได้คลิปเดียว
นี่คืออะไรคือเดียว
บ้านได้สองคลิป
พี่บีเดสคริปต์
สองคลิป
คนเดียวคลิปเดียวได้หกพัน
นี่ก็สามสี่พันแล้วนะ
มันต้องเร่งหลายหลายคลิปเอา
เล็กน้อยอยู่ในใจนะ
สิมาคลิปเดียวคือหมื่นสองหมื่นคือแต่กี้บ่ได้แล้ว
มึงจะกี่คนเมืองล่าหลายเนาะ
ขี่ฮาร์ทบีทเกือบเหยียบแสนซุคลิปเด้อค่ะ แปดหมื่นเจ็ดหมื่น
แล้ว
จนปลดแล้ว
เขากันซีนบ่แม่นแล้วมึงหนีภาษีเนาะ
เอาคลิปนั้นนั่นแบบว่าหมื่นกว่าสองหมื่นถือว่าต่ำแรงเดะเป็นฟีลแบบอุ๊ยทำไมยอดน้อยจังจั่งซี้ ซุมื้อนี้หกพันดีใจแรง หกพันเจ็ดพันสิดีใจแรง แฮ่งขึ้นหมื่นแฮ่งดีใจ ค่ะ ไปกันนะคะ เดี๋ยวเตรียมตัวขึ้นรถก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ。